สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ ตอนเช้าๆก็ เดินออกกำลังกายครับ เดินออกกำลังกายวันนี้ครับ มีเวลาก็ออกกำลังกายครับวันนี้อากาศดีครับ อากาศดีมากเลยครับ ท้องฟ้า มีเมฆ ค่อนข้าง หนาครับ เช้าครับบรรยากาศยามเช้า ทำกับข้าวไปทำงานครับ กล้วยใกล้จะสุกแล้วครับกล้วย บางคนก็ซื้อไหว้พระบางคนก็ ซื้อมาไว้ ไว้กินครับ เป็นของหวานของกินเล่นครับ ทำกับข้าวครับวันนี้ มี ย่างมะเขือ ย่างมะเขือม่วงไปซุปครับ ย่างมะเขือม่วง ย่างสุกแล้วก็ไปซุปกับน้ำปลาร้าผงปรุงรส พริกดิบครับตำเข้ากันครับ เป็นซุปมะเขือที่แสนอร่อยครับ มะเขือม่วง แซ่บๆครับตอนเช้า แล้วก็ยังมีอีกเมนูหนึ่งครับ เมนูไก่ทอดครับ ไก่ทอดครับ ทอดกินเช้ากินเที่ยง กินเย็นก็มีครับ เอากล้วยไปกินด้วยครับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเที่ยงครับ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ วันนี้มากินข้าวนะครับวันนี้มีกล้วย แล้วก็มีเงาะครับ เงาะลูกงาม สามลูกหนึ่งสองสามสีแดงสดใสครับเป็นเงาะโรงเรียน แล้วก็มี มังคุดครับมังคุด ลูกงามลูกหนึ่ง แล้วก็มีส้ม กับข้าวมีอะไรครับวันนี้มาดูสิครับ เป็นอะไรครับ อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อไก่ครับไก่หน้าอกย่างครับ หมักด้วยซอสน้ำปลาผงปรุงรส เกลือนิดหน่อยครับหมักแล้ว ปิ้งให้สุกครับสองชิ้นครับ ไก่เนื้อหน้าอกไก่ครับ แล้วก็มีเมนูนึ่งปลาด้วยครับนึ่งปลา แล้วก็มีขายไม่ได้คือแจ่วครับแจ่วครับ กินข้าวหนุ่มโรงงานครับแซ่บๆวันนี้ ดูหน้าตาแจ่วครับ เป็นแจ่วครับ ใส่ต้นหอม มะนาวผงปรุงรส พริกป่น กินข้าวแซ่บๆข้าวไรเบอร์รี่ครับ ข้าวไรเบอร์รี่ประโยชน์มากมีแซ่บๆละลาย ข้าวใส่กล่องครับยังร้อนๆอยู่ครับข้าว นึ่งปลาก็น่ากินครับ ปลาทุกวันครับกินปลาบ้านอยู่ใกล้คลองครับ ผลไม้แซ่บๆป่ะกินข้าวแซ่บครับ ชิมไก่ก่อนว่าผ่านไหม ผ่านครับแซ่บนัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ข้าวยังร้อนๆอยู่ อืม อร่อย ดอกแคบ้านครับ เอามันก็ดอกแคป่า ชิมนึ่งปลาครับ นี่ปลาจิ้มแจ่ว อืมอร่อย อร่อยเหมือนเดิม แซ่บแซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายครับชีวิตหนุ่มโรงงาน บรรยากาศเงียบดีครับ คนไปกินข้าวข้างนอกเยอะ นึ่งปลาครับแซ่บ แจ่วรสเด็ด อืมอร่อย แซ่บ ไป แจ่วนิดๆมันเผ็ดครับ ไม่มีของหวานครับของหวานได้กินตอนเช้า ของหวานกินตอนเช้า ตอนเที่ยงยังมีผลไม้ บางวันก็มีแกงถุงครับ ตอนเที่ยงเป็นข้าวกล่อง เอาข้าวมากินจากบ้านครับแซ่บ จิ้มแจ่ว อันนี้แมวก็ได้กินเนื้อไก่เหมือนกันครับแมวชอบเนื้อไก่เหมือนกันครับ ไก่ย่างแมวก็ชอบ อร่อย แซ่บๆนัว กระหล่ำ จิ้มแจ่ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ